ใครชี้ถูกผิดตอนที่สองค่ะ ถ้าหากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่สามารถตกลงกันได้ในชั้นร้อยเวรหรือไม่ยอมรับการชี้ขาดของร้อยเวรก็จะส่งอัยการให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาด ซึ่งบางคดีนะคะอาจใช้เวลานานกว่าคดีจะสิ้นสุด ผู้ที่เดือดร้อนมากที่สุดนะคะ ก็คือผู้ที่เสียหายค่ะ ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือบริษัทประกันที่ไม่ยอมจบสมมุตินะคะ ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยเสียประโยชน์ จะไม่ยอมรับว่าลูกค้าของตัวเองเป็นฝ่ายผิด เพราะถ้าหากว่าลูกค้าตัวเองเป็นฝ่ายผิด ก็จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งเลือกใช้วิธีที่สองนั่นก็คือ ให้พนักงานสอบสวนส่งอัยการเพื่อให้ศาลชี้ขาดว่าใครเป็นฝ่ายผิด หรือสมมุตินะคะบางกรณีก็จะเป็นผู้เอาประกันหรือว่าคู่กรณีที่ส่งฟ้องศาลเองค่ะ ให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาดกรณีที่ไม่รับคำชี้ขาดจากร้อยเวรนะคะครูพิมพ์แนะนำว่าดีที่สุดให้เรามีบริษัทประกันเข้ามามีส่วนด้วย ก็คือเอาไว้กรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดค่ะ ไม่ว่าจะผิดฝ่ายเดียวหรือผิดทั้งคู่ ประมาททั้งคู่นะคะ เราจะต้องชดใช้ค่าสินไหม ซึ่งให้บริษัทประกันมีส่วนในการชดใช้ค่าสินไหมแทนเราดีกว่าค่ะ ไม่ว่าเราจะทำประกันประเภทหนึ่ง ประเภทสอง สองบวกสามบวก หรือแม้แต่ชั้นสามธรรมดานะคะ เพราะชั้นสามรุ่นประหยัดของครูพิมพ์เบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ อย่างน้อยมีไว้ติดรถด้วยรักจากครูพิมพ์ทีมอาจารย์แดงค่ะ